น้องครับ
หน่อย
ครับ
เป็นไงคะตอนนี้ลูกสาว
ตอนนี้มียาก็ น้ำหนัก 2,300 กรัม แล้วก็ เมื่อวานวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่มียาเขากลับบ้านนะครับ แล้วก็ จะกลับประมาณบ่าย 3ที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ แต่ว่าวันนี้กับเมื่อวานนี้เป็นวันที่ ทั้งผมแล้วก็แต่ต้องอยู่แล้วก็หัดเลี้ยงลูกนะครับ
อืม
แล้วเราก็ตั้งใจว่า คือเราก็คุยกันว่าเราไม่อยากจะมีพี่เลี้ยง หมายถึงว่าเราไม่อยากจะแบบ มีพี่เลี้ยงเราอยากจะเลี้ยงด้วยตัวเราเอง เราอยากจะลองดูว่า เอ้ย เราอยากจะดูอยู่ในทุกๆพัฒนาการของลูกเราอะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยได้เริ่มอาบน้ำได้มีการลองอาบน้ำดูเริ่มป้อนนมชงนมเองอะไรเงี้ยโหก็เป็นงานที่หนักหน่วง
อืม
พอสมควรมากๆเลยนะครับ แล้วก็หนักหนักคือรู้เลยว่าสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยโห เขาทุ่มเทต้องทุ่มเทให้กับลูกมากเลยเพราะบางทีเราง่วงเรา ง่วงมากแต่ลูกเรายังต้องอยากจะกินนมอย่างเงี้ยเราก็ต้องตื่นมาป้อนแล้วบางทีเขากินแล้วเขาก็หยุดเขาไม่เหมือนเด็กครบเทอมที่เขากินได้เองแบบ บางทีนี่บางครั้งนี่มียาเนี่ย มากสุดเวลามากสุดในการป้อนนมผมชั่วโมงหนึ่งอะ
อืม
เนี่ยน้ำนม <laughs> ชีกินประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็มีความสุขครับ
เรียกว่าน้องโตขึ้นเร็วมากจาก
แข็งแรง ยังไงบ้าง
ผมว่าก็ ถ้าเทียบสำหรับเด็ก preterm ครับก็แข็งแรงถือว่าเป็นเด็กที่แข็งแรงเลยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเด็กที่เขาครบเทอมเนี่ย มันก็ต้องยังต้องเฝ้าระวังอยู่ครับ
ตอนนี้ยังมีอะไรน่าเป็นห่วงอยู่ไหม
ตอนนี้ก็คือเรื่องหัวใจปิดดีหมดแล้ว ทุกอย่างดีหมดแล้วเหลือเรื่องของการที่พอมาอยู่ที่บ้านแล้วต้องระวังเรื่องของพอเด็กเขาเด็กเล็กเนี่ยจะเป็นระวังเรื่องการแบบติดเชื้อต้อง sterile ต้องระวังคนเข้าหาเขาค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขายังแบบไม่มีภูมิต้านทานเยอะขนาดเรา
อย่างคุณหมอบอกไหมครับว่าแบบพวกนี้จะอาการติดเชื้อง่ายๆเนี่ยจะหายไปช่วงประมาณไหน
ก็ตลอดเลยครับหนึ่งปีแรกเนี่ยครับ คืออย่างช่วง4 เดือนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้คือไม่อยากให้ออกไปไหนเลยอยู่บ้านอย่างเดียว
ต้องสร้างห้องแบบ
ครับ ก็แม่จริงๆเราก็ทำห้องไว้สำหรับแม่เขาก็ดูฮวงจุ้ยนะฮะอาจารย์ธนากรก็มาดูให้ต้องเลี้ยงให้ห้องนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็มีห้องของมิยาเขานะครับตอนนี้ก็คือกลายเป็นห้องของมิยาเลยเหมือนเราไปอาศัยลูกอยู่ว่าทุกอย่างรอบตัวเป็นของมิยาหมดเลย ครับ
แสดงที่บ้านตอนนี้คือเตรียมพร้อมทุกอย่าง
มันก็จริงๆแล้วจะถามว่าพร้อมทุกอย่างไหมก็พร้อมเท่าที่เรารู้เนอะแต่บางอย่างที่เราไม่รู้เราอาจ
อืม
จะยังมันก็คงจะต้องมีอะไร มีอะไรที่มันยังแบบ ติดติดขัดขัดบ้างแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกของครอบครัวเราอ่ะเพราะมียาเขาทำให้บ้านเรากลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วผมเองก็แยกออกไป ทำงานไปส่วนพี่ตั้มเองก็เขาก็มี อะไรนะ แยกไปขายออนไลน์ของเขาเราไม่ค่อยได้เจอกันนะแม้กระทั่งเราทำบริษัทเดียวกันเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันว่าอยู่คนละที่อะไรเงี้ย เราก็ มีลูกแล้วก็มีหลานเนี่ยของครอบครัวนี่แหละที่ทำให้ดึงให้พวกเรากลับมาอยู่รวมกันอีกครั้งแล้วก็เป็นกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณย่าจะมาเลี้ยงไหมคะหรือว่าจะมาดูแล
ก็ จริงๆเราก็หวังพึ่งแม่มากเลยนะครับว่า แม่จะแบบช่วยเหลือเราได้ที่ก็มีวันหนึ่งก็นั่งคุยกันบอกแม่เนี่ยเดี๋ยวต้องช่วยนะอาบน้ำอะไรเงี้ย ป้อนข้าวอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่า เฮ้ยแม่ไม่เคยทำ ตอนเราเด็กๆนี่แม่ทำงานอย่างเดียวเลยป้าเป็นคนเลี้ยง ก็เลยบอกว่างั้นเนี่ยแหละแม่เดี๋ยวแม่จะได้หัดเลี้ยงเนี่ยว่าเนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่คุณย่าก็โอเคยินยอม
ก็ ครับเพราะว่าคุณย่า
เออ
ไลน์คือคุณย่าเขาก็ไม่อยากจะมาเยี่ยมหลานมากเพราะเขาก็ไม่ คือแก่แล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมาติดหลานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะวิดีโอคอลมาตลอดอะไรเงี้ยก็คอยดูหลานทุกวันอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจอตัวจริงเดี๋ยวรับรองเจอตัวจริงนะเสร็จหลาน ครับ
คุณ
จะกลับบ้านไปขวัญ
ย่าจะมีของรับขวัญอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่แล้วก็ แม่ก็รับขวัญไปเยอะแล้วหลานนะครับ ครับผม
ทุ่มไปหลายอย่าง
ทุ่มไปหลายอย่างแล้วครับทั้งแม่ทั้งคุณพ่อด้วยครับ
ส่วนภรรยาล่ะคะตอนนี้ปลอดภัยดีหรือว่าต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ภรรยาครับ
ครับก็ตอนนี้ภรรยาก็เขาปลอดภัยทุกอย่างอย่างเดียวที่ ต้องดูแลก็คือ มาน้ำหนักที่ยังไม่ได้ลดนะครับยังแบบ เขายังแบบเหมือนยังไม่กระชับมากเขาก็มีกังวลแค่นี้ครับตรงนั้นทุกอย่างโอเคหมด แล้วก็มีเรื่องของการให้นม ครับ
โอเค
ครับ